สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า present หน่อย present หน่อย
ก็เป็นดินหมักครับเอ่อชื่อแบรนด์สินค้า Power T ทำมาประมาณ แปดถึงเก้า ปีแล้ว เป็นดินหมักตัวนี้ก็จะมีขุยไผ่รากไผ่เป็นทองหลามผักตบชวา แล้วก็พืชตระกูลถั่วกลุ่มอื่นๆด้วยนะครับ มูลสัตว์ก็จะมีตัวมูลไส้เดือนนะครับ แล้วก็มีมูลมูลเป็ด มูลวัว ผสมแล้วก็หมัก พวกนี้พอหมักได้ที่จนก่อนส่งสินค้าเนี่ยเราจะดูว่าเนื้อดินมีความเหมาะสมหรือเปล่า ก็จะมีการ recheck แล้วก็แต่งหน้าให้สวยอีกนิดนึง หลังจากนั้นเราก็จะท็อปปิ้งในส่วนของมูลไส้เดือนลงไปอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ส่งลูกค้า ตอนนี้ก็ราคาก็ไม่แพงครับอยู่ สามสิบบาท สี่ถุงร้อยในงาน ตอนตัวเนี้ย <clears throat> เราขายตามขึ้นลง เพราะว่าเราให้กลุ่มเกษตรกรกับผู้รักสุขภาพใช้ด้วย เพราะนั้นก็ดูว่าถ้าในกรณีที่ วัตถุดิบลงราคาก็จะลงประมาณนี้ครับ ก็จะมีตัวที่บอก สามสิบบาท แล้วก็จะมีตัวที่พร้อมปลูกตัวนั้นจะใช้ดินดินเหนียวผสมแต่ตัวเนี้ยตัวที่เราพูดตอนแรกจะไม่มีดินเลย จะมีก็น้อยมากก็คือตีว่าไม่เกิน หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าใบไม้จะหมักจนเหมือนกับดินแล้วเราถึงมาใช้
อืม
อ่า แล้วก็จะมีพวกวัสดุปลูกที่คนเมืองจะหายากๆ เราก็จะออกงาน City Farm Market ตรงไซ ไซม้าทุกเดือนนะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ ห้าสิบบาท แต่ว่าตัวเนี้ยเราทำจนไม่มีกลิ่นแล้วก็จะมีผมเรียกเบญจขี้เนาะ ขี้หมู ขี้วัว ขี้ไก่ ขี้เป็ด แล้วก็ขี้ค้างคาว ตัวนี้ นะครับ ก็คือเอาไปใช้ได้เลย สะดวกง่ายแล้วก็ไม่ส่งกลิ่นรบกวน ตัวนี้ก็จะเป็นดินแคคตัส ที่ถูกพัฒนาขึ้นตัวนี้ก็จะมีดินหมักแล้วก็มีสารอาหารต่างๆพร้อมเวอร์มิมีนะครับ แล้วก็เพอร์ไลท์มีทุกอย่างมีหมดเหมาะกับพวกแคคตัส แล้วก็ จริงๆถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้มาเจอที่งานป้านานะครับ เดือนเดือนสัปดาห์ละครั้งก็จะมีงานอยู่ แล้วก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันเพราะจริงๆการปลูกตะบองเพชรเนี่ยไม่ต้องประคบประหงมเยอะยังไงก็ออกดอก นะครับ เนี่ยก็ จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ต้องใช้เวอร์มิหรือว่าเพอร์ไลท์อะไรเยอะเหมือนจากในในที่เขาพูดคุยกันเซียนๆเขาเลี้ยงกัน
อ่า อ่า
ประมาณนี้ฮะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันดีกว่าครับ เจอกันน้ำส้มควันไม้ก็มี แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็ยังมีอีกหลายๆตัวแต่วันนี้ ด้วยความที่ รีบเนาะตื่นเต้นกับงานก็ยังเอามาไม่ครบ
แล้วถ้าหลังจากงานคนผู้ชมแบบแหมอยากจะพูดคุยหรืออยากจะเข้าไปซื้อทำยังไงครับ
เอ่อเข้าไปใน Google นะครับ หรือว่าใน Facebook พิมพ์ว่าดิน Power T นะครับ แล้วก็จะเจอเลย ดิน Power T เป็นภาษาไทยนะครับเนี่ย จะมีสูตรหนึ่งสูตรสองแล้วก็จะมีชาวนา ห้าจุดสอง แต่ละสูตรจะเหมาะกับพืชแต่ละชนิด อ่าให้ด้วยประมาณนี้ครับ เข้าไปเลยกดไลค์กดแชร์ได้เลย
ครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณ